แล้วมื้อนี้เราเฮ็ดงานอิหยังวะ
มันอะไรเฮ็ดงานหยังวะ
เลาให้เฮ็ดงานเกี่ยวกับวรรณคดีแล้วก็เอาไปนำเสนอหน้า
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วอีเค้กไปไสวะ
เออว่ะ
จักแหล้ว โทรหามันตั่ว
เอาลองโทรเบิ่งดู
เดี๋ยวกูโทรหามันก่อน ฮัลโหลเค้ก มึงอยู่ไส มึงสิมาเฮ็ดงานซอยหมู่บ่ บิดอีกแล้วเด้อมึง หลายรอบแล้วบ่มาเฮ็ดซอยหมู่ ส่ำนี้ล่ะ
สูเชื่อกูบ่ว่ามันอยู่นำผู้ชายมันบ่ได้ช่วยแม่มันอีหลี
เออ กูก็ว่าอยู่
เดี๋ยวกูก็เอาชื่อมันออกบ่มาเฮ็ดจักเทื่อ
แต่ซุมเราก็เฮ็ดเอาโลด
อืม
โอ้งาน
กูบ่หัวซามันดอก
แล้วงานก็น้องาน
หือ แซ่บบ่ อ้ายอย่าปากเด้อ หมู่น้องโทรมา ฮัลโหล กูบ่ว่าง กูเฮ็ดงานช่วยแม่อยู่ เอ้าก็มันบ่ว่างอีหลีแหม เออเออส่ำนี้ล่ะ จักไปเฮ็ดหยังกะด้อเนาะ รายงานก็ได้ ฮะ
แซ่บแรง
โอ๊ยเปื้อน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 
ญ้อน ญ้อนเจ้ามาป้อนนี่ล่ะอ้ายแซ่บแรง
ตั้มเค้กซื้อลูกชิ้นมาฝากแล้วก็น้ำปั่นด้วย อ้ายขาเค้กกินไหม
บ่แหล้วเนาะ
อ้ายกินบ่ ลูกชิ้นได้ด้วยฮะ
เค้ก อ้ายมีหยังสิบอกโต อ้ายรู้สึกว่า
อิหยัง
อ้ายรู้สึกบ่คือเก่าแหม อ้ายว่าเราเลิกกันซะ
เอ้าอ้ายคือเว้าจั่งซี้เราคบกันตั้งโดนเดะ
อ้ายรู้สึกบ่คือเก่าแหม มันเบื่อเบื่อจั่งใดก็บ่รู้คือกัน
เป็นหยังอะเป็นหยังเราคือต้องเลิกกัน
เราเลิกกันซะ
เอ้า
ของเรามาเลิก
อ้ายเป็นอิหยังนี่
บ่บ่บ่
หากได้ฟังเพลงนี้ กลับมาก่อนได้บ่ บ่นอ ลมหายใจของน้องคือเจ้า ขาดเจ้าไป แนวนี้บัดลมหายใจคือจังสิตาย ขาดเจ้าน้องอยู่บ่ได้ หาก เจ้า หลาย
เฮ้ย กูคือติดศูนย์วะแม่งต้องไปถามหมู่ละเฮ้ยเพื่อนๆเป็นหยังคือบ่มีชื่อเค้กในรายงานกลุ่มเลยวะ
เรานี่ล่ะเป็นคนเอาเค้กออกจากกลุ่ม ทักหาแต่ละเทื่อก็บ่มาช่วยหมู่จักเทื่อ มีแต่ข้ออ้าง
ก็แม่นความเนย
เออนั่นดิ
ทักหาแต่ละเทื่อเค้กก็บอกแต่ว่าเค้กเฮ็ดงานช่วยแม่ช่วยแม่
อย่าคิดว่าซุมเราบ่รู้เด้อว่าเค้กน่ะไปอยู่กับไอ้ต้อม
หุ้ย แม่งเอ้ย
เฮ้ยมึง กูเลยโตนมันว่า ตอนนี้มันก็บ่เหลือไผแล้วเด้
อืมแม่น
อืม แน่ไปเว้านำมันจักหน่อยบ่
เนย
เนาะ
อย่างน้อยก็เห็นว่ามันเป็นหมู่เรา
อืม
ไปก็ได้ ค่ะ
ไปนำกันก็ได้
อ้างานคือหลายเถอะวะ แม่เจ้า ของกูหมู นี่ของกูหยังเนี่ยอ้า เนี่ยโคตรเยอะ
เป็นจั่งใดล่ะบัดนี้ ความรู้สึกที่บ่มีหมู่
ถ้าซั้นก็กลับมาอยู่กลุ่มนำซุมกูก็ได้ ซุมกูสิเฮ็ดช่วย
อืมมามามีงานหยังแหน่สิเฮ็ดช่วย
มาแบ่งงานกัน
นี่มันมันหลายมากเลยนะพวกตัวเฮ็ดซอยเฮาอีหลีบ่
ไหวไหว
แม่น
อันนี้บ่กี่มื้อก็แล้วแล้วนี่
ขอบคุณ
เรื่องแค่นี้สบาย
โอ้ยขอบคุณนะ ที่พวกโตกลับ
กัน
มาเฮ็ดซอยเฮายังเห็นเฮาเป็นหมู่อยู่
ไม่ว่านานเท่าไรก็ เพื่อนกัน จะสนิทหรือไม่ก็เพื่อนกัน เพราะแค่หลับตาลงเรายังคงเป็นเหมือนเดิม ก็แค่เพื่อนกัน